ชัยภูมินะครับเนาะใครอยากซื้อรถโตโยต้าใหม่ป้ายแดงนะครับเนาะก็ไปที่บริษัทโตโยต้าภูมิใจคุณวาสีจังหวัดชัยภูมินะครับถ้ารถมือสองต้องไปพิษณุโลกนะครับปอรุ่งเรืองนะครับบริหารงานโดยนะครับเอ่ออะไรนะพี่วีรพงษ์เกยุลาพันธ์นะครับนะนะมันแยกกันอยู่ห่างกันหน่อยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวนี้ยุครถนะครับเนาะขับไปแป๊บเดียวก็ได้ของดีมีคุณภาพนะครับรถที่ว่าตรวจสอบทุกจุดนะครับสามร้อยกว่าจุดนะนะครับสามร้อยกว่าจุดเช็คทุกจุดนะครับก่อนที่จะขายออกจากร้านนะครับรับประกันนะครับสองวันนะครับเออไม่ใช่สองปีเออเท่าไหร่นะ นะครับหกเดือนหกเดือนนะครับลืมไปนะครับดิฉันนะครับอ่า ตามด่าบักพวยนางเถิกมาสองปีแล้วนะนะครับก็ตามตามมันไปเรื่อยๆจนกว่านะครับศาลท่านจะตัดสินคดีน้องชมพู่คุณกัลยานะครับขอบคุณมากนะครับช่วยกันด่าเยอะๆคนประเภทพวกนี้อย่าเอาไว้นะครับมันก็ยังมีคนบางกลุ่มนะครับเดี๋ยวนี้คงจะออกไปเยอะแล้วนะครับเออไปหลงไปไหลอะไรกับมันนะคาถามนต์ดำมันคงเสื่อมแล้วนะครับเออมันไปตัดอะนะครับมันไปตัดอะไรอะงูพิษงูหน้าของมันอะนะครับเออมันก็เลยได้รับผลกลับนะครับแต่กระจายรู้บางคนบอกแล้วถ้ามันย้ายมันไปอยู่ที่ไหนนะก็มันก็แตกที่นั่นนะครับระเบิดเถิดเทิงนะครับเดี๋ยวก็บอกไม่มีเงินค่าเช่านะครับเหล็กนะครับค้ำคอนะเออเหล็กค้ำคอปูนปั้นนะครับมันก็ทำได้ทุกอย่างนะครับพวกนี้นะครับเราไม่รู้จะพูดยังไงกับมันนะครับเนาะนะครับขอข้ามไปบ้างนะครับนะก็ได้ขอสวัสดีค่ะลุงมงคลปุญญโนนะครับหัวใจสามดวงจริงๆนะครับคนประเภทพวกนี้นะครับถ้าเรามองดีๆนะครับนะแล้วมันมาใครนะครับยังยังยังไอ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 อึ่งลาวอ่ะนะครับไออึ่งลาวไอหัวงอกเนี่ยนะครับเห็นไหมดูในที่ดูในจอเนี่ยครับดูดีที่หายนะครับเนาะออกไม่เห็นตัวจริงโอ้ยนะครับอึ่งลาวเป็นอย่างนี้แหละครับเนาะเออนะครับ อืมเข้ามากรุณากดไลค์ลุงมงคลด้วยค่ะสาวบางนาก็เดี๋ยวหนูไปรับยาก่อนนะคะลุงมงคลช่องสองค่ะนะครับพรุ่งนี้หอยสดนะครับปิดร้านนะครับว่าอ่าอิ้วนะครับนะจะนอนพักผ่อนกันลุงมงคลขานะครับคุณวาสนานะมาแล้วจ้านะครับคุณมีนาสไตล์บายพานีละพินไพวันพญานาคไม่มีอ่าไม่มีในตำนานนะครับชื่อปาริจิตของพญานาคนี่ก็คือความวิบัตินะครับเออมันเอามาหลอกคนกินอ่ะนะครับเอามาหลอกคนกินนาคในโบราณโบราณเขาก็มีนะครับเห็นไหมพ่อปู่พ่อปู่ศรีปริสุทโธนะครับอยู่ที่นู่นนะครับนะคำชะโนดนะครับนั่นแหละนะครับเรามีตัวเดียวนะครับในประวัติศาสตร์นะครับมีมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว นะครับนะครับดูกันตัวเดียวนะก็พอแล้วครับเห็นไหมนะครับใครไปขอพรตัวเดียวไอ้พวกนี้นะครับที่มีต่อกันมาเรื่อยๆพวกที่มันหาผลประโยชน์ทั้งนั้นดูลุงมงคลแล้วตาสว่างดูบากพวยแล้วก็มืดหน้าตามัวนะครับละวีวันนะจ้านะครับนะเห็นไหมแม้แต่ปู่มุนีมันยังไปด่าเขาเลยนะครับช่วยมันโดนกี่หมายล่ะมันรู้สึกรู้สาไหมล่ะ นะครับเฮียเดเนี่ยเห็นไหมเขาพยายามช่วยมันทุกอย่างมันก็ไม่อุดหนุนคุณเจือกันเลยเรื่องขอทานจำเลยไม่รู้นะครับรู้แต่ว่านะครับความเป็นธรรมนะครับเมียน้องชมพู่ชัวร์ค่ะนะครับคุณลุงนะครับเนาะเออนั่นแหละนะครับอืมนะครับความเป็นธรรมนี่น่าจะได้รับนะครับอิ่มบุญนะครับเนาะอิ่มอิ่มอิ่มบุญหนึ่งห้าหกนะครับคุณถนอมสาววังนาพี่เบื้องเองจ้านะครับน้องริวนะครับอ้าวนะครับอ่าเดี๋ยวเด็ดลุงมาบ้านหอยโสดค่ะพี่แอนนะครับอ๋อได้เลยนะครับนะว่า งานเลี้ยงอะไรกันล่ะครับนี่งานนี้นะครับ ออปโปออปโปมาแล้วจ้านะครับซอยังไม่ตายครับลูกโฆษณายาวนะครับแปดเมตรนะครับนะเพิ่งจะได้ไปเมตรครึ่งเองนะครับลุงมงคลอย่าเพิ่งลงนะครับยังนะครับนะ ลุงมงคลต้องลงเที่ยงครึ่งนะนะครับเที่ยงครึ่งนะครับตีหนึ่งครึ่งนะครับไอ้พวกนี้เถิกมันสวดนะครับมันอวดเก่งชี้นิ้วใช้คนแบบนี้มันจะเจอดีนะครับพ้นสุขนะครับเห็นไหมน่าน่าสงสารนะครับเห็นไหมน่าสงสาร YouTube ที่อยู่ข้างกายเขานะครับ มันใช้เขาอย่างกระทาสอะนะครับเนี่ยเห็นไหมนะลุงมงคลว่าไม่ไม่ได้ไปเข้าข้างอะ YouTube ฝั่งเขานะครับแต่มันไม่เหมาะสมนะครับไม่เหมาะสมเฮียเดบอกว่าหมดกับบักฮวยไปนะครับสามแสนว่าซ่านนะครับเนาะนะครับมันอาจจะถึงนะครับเนาะมันเดินทางไปเดินทางมาขับรถไปขับรถมาแล้วก็ไปค่ากินค่าอะไรอ่ะนะครับเลี้ยงคนนั้นนู่นคนนี้นะครับมันอาจจะถึงนะครับมันนานอ่ะเป็นปีอ่ะนะครับไม่ได้ทำการทำงานที่ไหนอ่ะนะครับเนาะนะครับมันอาจจะหมดจริงๆนะครับสามแสนนี่แป๊บเดียวนะครับเห็นไหมถ้าไปอย่างนั้นอ่ะนะครับไปแรกๆมันต้องใจปั้มใจถึงอ่ะนะครับไปวัดก็ต้องซื้อของเลี้ยงมาในที่เขาไม่นับอีกต่างหากนะ นะครับมันมันมันไม่ยอมควักทุนอ่ะตกมาอีกแล้วนะครับแล้วกุ้งจะมาถึงไม่แน่นะครับนะ กุ้งคงไม่มานะนะครับนะฝนมันตกแล้วนะครับวันนี้ไม่ถึงพันห้ามนอนครับนะครับนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลด้วยนะครับเรามารู้ความจริงกันเรามา